สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตากันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการตรวจดวงชะตาในเดือนสิงหาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราจะไปสับไพ่กันนะคะ สับไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ ก็เป็นตัวแทน สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายเนี่ยปิ๊งไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อยากจะให้รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราเนี่ยได้ดีที่สุดเลย ก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนิดนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละใบจะเป็นแบบไหน อันนี้ปกติก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเท่าไหร่ ถ้าเกิด เอฟ ซี ตามมานานก็จะน้อยมากนะคะ วันนี้ วันดีนะ นึกคืมอกคืมใจเอาให้เห็นหน้ากันนิดนึงละกันนะคะอ่ะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ใบแรกก่อนเลย แต่ปิ๊งเห็นใบแรกแล้วอ่ะ ปิ๊งก็มีความรู้สึกว่ามันชื่นอกชื่นใจนะ แทนชาวลัคนาราศีเมษ เพราะว่าบทคำจากหน้าไพ่หรือว่าไพ่ใบแรกเกี่ยวกับในเรื่องของตัวตนแล้วก็ความรู้สึกของเราเนี่ย มันเป็นไพ่พระพิฆเนศ ไพ่ใบนี้จะหมายถึงในเรื่องของความสำเร็จ มันแปลว่าในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเองอ่ะ คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของการที่จะคิดตัดสินใจหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งที่มันได้นอกเหนือกว่านั้นเนี่ย ปิ๊งมองว่ามันเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเซนส์ มีในเรื่องของการที่จะเลือกคบคนหรือว่าในเรื่องของการที่จะตัดสินใจทำอะไรแล้วเห็นช่องทางลู่ทางโอกาสความสำเร็จของตัวเองมากขึ้น อันนี้มันเป็น พอยต์ หลักเลยนะ คราวนี้ไปดูซิว่าไอ้สิ่งที่คนคิดเนี่ย พี่มองว่าหลักๆเลยนะที่คิดเนี่ยมันอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินระยะยาวค่ะที่ต้องบอกแบบนั้นเพราะว่าตำแหน่งกระดุมพระค่ะมีเวิร์ดคำจากหน้าไพ่คือคำว่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะจากใบนี้เนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของการเงิน ถ้าเกิดมองโดยรวมในเรื่องของภาพการเงินเนี่ยพี่มองว่ามันอยู่ในทิศทางที่ดีคือการเงินเนี่ยมันดีแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยอาจจะมีถึงขั้นที่วางแผนอนาคตในเรื่องของการที่จะเก็บเงิน ด้วยนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบางครั้งชาวลัคนาราศีเมษเองอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยได้หรือบางทีเราจะเป็นประเภทพวกมีเงินเยอะแล้วก็ใช้เงินตลอดแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับรู้เท่าทันตัวเองรู้ว่าเออช่วงนี้มันมีเงินเข้ามาเยอะช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ดวงดีฉะนั้นก็จะไม่ปล่อยให้ในเรื่องของเงินเนี่ยมันล่องลอยหลุดลอยไปโดยการแบบเสียประโยชน์หรือเปล่าประโยชน์แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวหรือว่าคนที่เป็นเสาหลักนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการดูแลคุณพ่อคุณแม่คนใกล้ตัวแล้วก็วางแผนอนาคตเช่นในเรื่องของการที่จะมองในเรื่องของการลงทุนการทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้ปิ๊งมองว่ามันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากการไตร่ตรองมันเกิดจากการที่ตัวเราเองเนี่ยคิดวางแผนอย่างเช่นบางคนเนี่ยทำงานประจำมานานแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ทำได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ในณช่วงเวลานี้จังหวะนี้เนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราทำมาตลอดชีวิตเนี่ยมันอาจจะเป็นการแค่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตแต่ไม่สามารถสร้างชีวิตได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายแล้วก็รู้สึกไม่ถูกอกถูกใจซะเหลือเกินก็คือในเรื่องของตำแหน่งงานมันขึ้นคำว่าสวมหน้ากากเข้าหากันอาจจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยเบื่อในเรื่องของสภาวะเบื่อในเรื่องของแวดล้อมค่ะมันเป็นสังคมหน้ากากเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า แย่หรืออะไรนะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้เป็นตัวเองอย่างเช่นบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเหนื่อยกับการที่ต้องแบบเจรจาติดต่อกับคนอื่นอ่ะโดยเฉพาะคนทำงานเกี่ยวกับการเจรจานะวาทศิลป์การสื่อสารต่างๆหรือคนที่เป็นเซลล์คุณอาจจะมีความสามารถคุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องนั้นแต่บางครั้งเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยคุณจะต้องตามอกตามใจคนอื่นมากเกินไปหรือบางครั้งเนี่ย เราไม่มีในเรื่องของช่วงเวลาที่เป็นตัวเองไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการที่แบบ เป็นในเรื่องของความโกหกเสมอไปนะ <laughs> มันมองว่าตัวเราอะ เหมือนกับ เอ๊ะ ทุกวันนี้เราคือใคร เราต้องการอะไรกันแน่ มันอาจจะเป็นช่วงที่ตกผลึกในเรื่องของความคิดด้านนี้ บวกกับในเรื่องของสังคมค่ะ เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการเข้าสังคม เราอาจจะรู้สึกอยากจะปลีกวิเวก แต่ด้วยงานของเราไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำเนาะ มันยังมีในเรื่องของสังคมแวดล้อมอยู่ ซึ่งไอ้ภาวะอึดอัดใจหรือมีความรู้สึกว่าอยากจะปลีกวิเวกเนี่ย มันมาจากตำแหน่งนี้ด้วยนะ มันมาจากตำแหน่งสาชะนะคะ หน้าไหว้หลังหลอก เอ้ย ทำไมชาวลัคนาราศีเมษ ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ เจอแต่คนไม่ดีแบบรอบข้างรอบกายเหรอคะ แล้วมีความรู้สึกหลอนหรือว่าวิตกกังวลอะไรหรือเปล่า มันกลายเป็นว่าเรามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนจริงจัง หรือว่าไม่ค่อยมีคนที่จะจริงใจกับเรา ขอไพ่ขยายสักใบหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวปิ๊งขอดูขยายสักใบหนึ่งเนาะ อืม มันอาจจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์นี่แหละนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษที่เรามีความรู้สึกว่าช่วงจังหวะนี้หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ย ใครเข้าหาเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลัก ทีนี้พอมีในเรื่องของผลประโยชน์ โอเค วันที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย มันดีมันแฮปปี้ แต่ว่าสำหรับบางคนนะ พอเราไม่มีผลประโยชน์ให้กับเขา เขาก็ชัดเจนมากว่าเขาแบบไม่ต้องการเราหรือเขาแบบไม่โอเคกับการมีเรา อ่า พอเรารู้สึกแบบนั้นแล้วชาวราศีเมษอ่ะ เป็นกลุ่มธาตุไฟอ่ะ เป็นแบบดาวนะ พื้นดวงอ่ะ ดาวเจ้าเรือนคือเป็นนักรบยอมเหรอ ถ้าเกิดรู้ว่าใครที่แบบไม่จริงใจไม่ดีอ่ะ คุณพร้อมที่จะตัดอยู่แล้ว มันเลยกลายทำให้เป็นว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของการวางแผน ซึ่งอาจจะเกิดจากแวดล้อมแบบนี้แหละ ความรู้สึกแบบนี้แหละ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่คุณน่ะเอาเขาไว้ข้างกาย หรือยังคบหาเขาอยู่เนี่ย แปลว่าคนนั้นจะต้องดีมากๆเลย หรือว่าคนนั้นจะต้องแบบมีความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ เพราะว่านอกจากในเรื่องของการที่จะต้องสื่อสารเกี่ยวกับในเรื่องของงาน หรือว่าในเรื่องของแบบสิ่งที่มันจะต้องเจอ หรือว่ามันเป็นงานที่แบบบางทีอะเรายกตัวอย่างง่ายๆเนาะ เราไม่ชอบคนนี้เลย แต่เราต้องทำงาน อ่ะ อันเนี้ยคุณคุยได้ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย คุณแทบจะปิดไม่ให้ใครเข้ามา ฉะนั้นก็มีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาแต่มองว่าน้อยมาก คุณเป็นคนที่รู้จักคนเยอะ มีสังคมเยอะ แต่เวลาตอนที่คุณเนี่ยจะเลือกใครสักคนนึงที่จะมาอยู่ข้างๆจริงเนี่ย เต็มที่ไม่เกินสามคนเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่อยว่ากันไปนะคะ ส่วนในเรื่องของการหางานใหม่ ถ้าเกิดบางคนเนี่ยจะมองในเรื่องของการหางานใหม่ ปิ๊งมองว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไพ่มันมีในเรื่องของบทคำเกี่ยวกับในเรื่องของการถูกหลอก หรือว่าในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการทำงานก็ต้องระมัดระวัง ยิ่งไปใน การทำงานที่เหมือนกับองค์กรนั้นดูไม่มั่นคงเท่าไหร่หรือว่าเป็นในลักษณะของครอบครัวมีโอกาสที่เวลาคุณทำงานไปเนี่ยคุณจะทำงานนอกเหนือเกินหน้าที่หรือนะคะบางคนอาจจะมีคนมาชักชวน คนสนิทคนที่คุณไว้ใจมาชักชวนในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ควรเสี่ยงนะช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงที่จะโดนหลอกได้ง่ายๆแล้วก็ต้องระวังด้วยนะไม่ว่าจะเป็นลิงก์อะไรแปลกๆข้อความแปลกๆเมสเสจแปลกๆนะช่วงนี้อะไรที่แบบมันดูสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องระมัดระวังนอกจากระมัดระวังตัวเองแล้วเนี่ยจะต้องดูด้วยนะคนรอบข้างเนี่ยเขาบางทีเขาอาจจะเหมือนกับไม่ได้ระวังเท่าไหร่ทำให้เกิดในเรื่องของความผิดพลาดนะคะส่วนเรื่องที่อาจจะต้องแก้ไขแล้วทำให้หนักใจนิดนึงอ่ะมันไปตกอยู่ที่ตำแหน่งเกี่ยวกับญาติพี่น้องค่ะนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะการมีปัญหากับญาติพี่น้องคำว่ากอดรัดมันจะหมายถึงในเรื่องของภาระเช่นในช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะต้องดูแลคนในครอบครัวเป็นพิเศษหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของ ปัญหานะคะเกี่ยวกับการ support คนในครอบครัวเช่นคุณพ่อคุณแม่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงพอสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงคนที่ต้อง support หรือต้องแบบ เอ่อ รับผิดชอบตรงนี้มันก็จะเป็นคุณนะคะอันนี้ไพ่มันขึ้นมาเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของความกดดันแล้วก็ในเรื่องของภาระต่างๆแต่ถ้าเกิดใครที่อยู่บ้านแล้วเป็นเหมือนกับ อยู่กันมาเยอะๆอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวเท่าไหร่นะนะคะส่วนในเรื่องของไอเดียการริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆอ่ะพี่มองว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอาจจะตื่นตัวในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมที่ผ่านมาเนี่ยเวลาตอนที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องบอกว่าความโชคดีของชาวลัคนาราศีเมษนะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเนี่ยเอาจริงเอาจังแล้วคุณเป็นคนที่เห็นผลลัพธ์อะไรเร็วๆแต่คุณนึกออกไหมอะคุณเป็นดวงแบบพวกนักรบนักแข่งอะพอไปสำเร็จเป้าหมายพอทำได้สักระยะหนึ่งแล้วคุณเห็นว่าไอ้ feedback มันดูไม่ค่อยดีเลยคุณก็จะหยุดฉะนั้น คุณจะต้องมีวินัยมากกว่านี้ แล้วก็มีในเรื่องของความทุ่มเทกับสิ่งนั้นมากกว่านี้นะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดจังหวะนี้ในช่วงเวลานี้เดือนนี้อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ลุยเลยทำได้เลย ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่อัดคลิปด้วยนะ <laughs> มาดูต่อกันนิดหนึ่งนะคะสิ่งที่อาจจะต้องระวัง ในเรื่องของตำแหน่งวินาศเกี่ยวกับในเรื่องของความเสื่อมเสียหรือว่าสิ่งที่มันอันตรายในช่วงเดือนนี้ที่ไพ่อยากจะเตือนก็คือในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สนิทขนาดไหน อย่าเชื่อใจเต็มร้อยนะเพราะมันจะส่งผลเสียขอไพ่ขยายเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบการสื่อสารการพูดต่างๆต้องระมัดระวังด้วย การสัญญาการ เอ่อตกลงอะไรเงื่อนไขต่างๆขอให้มีเอกสารชัดเจนนะคะเพราะว่าดวงตอนนี้ของคุณเนี่ยคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องทำคนเดียวถ้าเกิดมีลูกน้องคนที่มีหัวหน้าแล้วมีลูกน้องลูกน้องก็จะไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่ไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่นะจะต้องทำด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพตำแหน่งสุขภาพในเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีเมษจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนเห็นไหมคะขึ้นมาช่วงเวลากลางคืนอาจจะดีดไม่ยอมนอนอยากทำนู่นทำนี่พอถึงเวลาตอนกลางวันเป็นไงหมดแรง สมองอ่อนล้าฉะนั้นต้องมีในเรื่องของการที่แบบปรับในเรื่องของการนอนการพักผ่อนหรือว่าในเรื่องของการกินด้วยมันเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยระบบร่างกายมันรวนเกิดจากการที่ว่าตัวเราไม่ได้วางแผนตรงนี้นะคะส่วนในเรื่องของความโชคดีนะพี่มองว่าสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย ไพ่มันขึ้นมาคำว่าผ้าคีริ้วห่อทองหมายถึงว่าเป็นช่วงที่วางแผน เป็นช่วงที่คิดอยากจะริเริ่มอยากจะทำอะไรด้วยกันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นในทิศทางที่ดีส่วนคนโสดก็มีแนวโน้มที่จะเจอคนที่ถูกใจแล้วก็มีคนที่มีฐานะเขาอาจจะไม่ได้แสดงตัวว่าเขามีเงินร่ำรวยแต่จริงๆแล้วเขามีเงิน นะคะเอออันนี้ดีนะสำหรับคนโสดถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งตำแหน่งอริสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังนะช่วงนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของการแก้เคล็ดเสริมดวงกันสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่มีความเชื่อนะคะอยากจะให้เหมือนกับไปอาบน้ำมนต์หรือบางคนไม่สะดวกก็ไปรับน้ำมนต์ตามวัดตามจุดต่างๆที่เรามีความรู้สึกว่าเราศรัทธาหรือว่าที่ใกล้บ้านก็ได้แล้วก็นำน้ำมนต์ตรงนั้นนะคะมาพรมมาแบบล้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะถือว่าเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองส่วนนะคะในเรื่องของการที่ จะเดินทางถ้าเกิดในช่วงจังหวะนี้คนที่มีความคิดในเรื่องของการที่จะเดินทางไกลเดินทางเที่ยวพักผ่อนหรือว่าไปทำงานต่างๆทุกอย่างราบรื่นตำแหน่งสุภะสวยค่ะแปลว่าในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีเมษถ้าเกิดคุณกำลังรอในเรื่องของโบนัสหรือคุณต้องการให้ผู้ใหญ่เมตตาช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะคะนอกจากนี้ก็คือส่งผลดีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอ้าวการทำบุญเพิ่มเติมมีอะไรเพิ่มเติมอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะถ้าเกิดใครมีความเชื่อสายเทพให้ไหว้พระศิวะได้เลยแล้วก็ ในเรื่องของการปฏิบัติเน้นไปในเรื่องของการปฏิบัติด้วยตัวเองก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธินั่นเองฉะนั้นดูแล้วจะเน้นไปในเรื่องของการทำอะไรด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายก็คือในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ โชคลาภจะมาจากไหนโชคลาภจะมาจากสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดใครที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ อยากจะลอง <laughs> อยากจะให้น้องนำโชคให้ทำยังไงโยนกระดาษหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดบางคนไม่มีในเรื่องของแบบสัตว์เลี้ยงก็อาจจะดูนะคะในเรื่องของตัวเลขที่เรารู้สึกชอบหรือว่าอาจจะเป็นเลขใหม่ๆที่เราไม่เคยซื้อนะหรือว่าเราไม่เคยสนใจอะไรแบบนี้เลขที่เรามองข้ามไปก็อาจจะเป็นสื่อนำโชคให้กับเรานะคะส่วนเลขจากหน้าไพ่เดี๋ยวหยิบกันสักนิดนึงสักสองใบ มาดูซิ ไพ่จะบอกอะไร มีเลขสามค่ะ เจ็ดค่ะ ศูนย์ค่ะ อ่านี่นะ สามเจ็ดศูนย์นะคะ ลองตามนี้แล้วกันก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษส่วนใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกถูกอกถูกใจนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ